สวัสดีครับ ชื่อกรณ์นะครับผมก็ปัจจุบันก็ทำงานเป็นนักเขียนนวนิยาย แล้วก็บทละครโทรทัศน์แล้วก็บทภาพยนตร์ครับผมจริงๆ เชื่อพระเจ้ามา 6 ปีแล้ว โดยคนที่นำรับเชื่อเนี่ยก็คืออาจารย์แชมป์เนี่ยแหละเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ก็คืออาจารย์นำรับเชื่อ แต่ปรากฏว่าอาจารย์นำรับเชื่อได้ 2 อาทิตย์อะโควิดเข้าไทยล็อกดาวน์ทั่วประเทศก็เลย งงๆอยู่ว่าแบบอ้าวเรารับเชื่อแล้วต้องไปโบสถ์เหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ แต่ก็พอเวลาผ่านไปก็มีคนรู้ว่าเคยรับเชื่อแล้วก็พาไปเป็นคริสเตียนที่เหมือนไปฝากไปเติบโตที่คริสตจักรอื่นนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ เป็นคริสเตียนเนี่ยก็รู้ว่ามีหลาย ๆ เรื่องที่เราเคยเขียนบทมา 20 ปีแล้วครับ มันมีเรื่องที่เขียนไม่ได้ เช่น เรื่องข้ามภพข้ามชาติ เรื่องกลับชาติมาเกิด เรื่อง LGBT เรื่อง ผี เรื่อง ตบตีอะไรเงี้ยเนาะ ก็เขียนไม่ได้ แล้วก็เลย เหมือนกับว่าก็เลยตัดสินใจที่เวลามีคนติดต่องานมาก็ไม่รับเลย ก็คือไม่รับอยู่ประมาณ 2 ปีอะครับ ก็คือไม่มีงานเขียนเลย แล้วก็ช่วงนั้นก็อธิษฐานพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่ให้รับแล้วพระเจ้าจะให้ลูกกินอะไร ก็ใช้เงินเก่าเนาะ ปรากฏว่าพระเจ้าก็บอกว่าอ่านพระคัมภีร์ไป <laughs> ศึกษาพระคัมภีร์ไป แล้วเดี๋ยวพอเรารู้เข้าใจพระคัมภีร์อ่ะพระเจ้าจะให้เราได้เขียนเรื่องจากพระคัมภีร์ ปรากฏว่า เราก็ทำตามครับทำตามแล้วระหว่างนั้นอ่ะ เหมือนพระเจ้าก็ให้เงินจากตรงนู้นตรงนี้ค่าลิขสิทธิ์เรื่องที่ผ่านมาในการเลี้ยงดูเราตลอด 2 ปีเลย ที่เราได้ค่าลิขสิทธิ์มาตลอดครับ และหลังจากครับผมและหลังจากนั้นก็พอมาช่วงปีนี้มีงานงานหนึ่งติดต่อเข้ามา แล้วเรามีพล็อตประมาณนี้ คือระหว่างที่ศึกษาพระคัมภีร์พระเจ้าให้พล็อตแล้วก็บอกให้เราจดเก็บไว้ ถึงเวลาพระเจ้าจะให้ใช้ ก็มีพล็อตหนังที่กำลังจะเข้าโรงเนี่ยครับก็เลยได้ไปทำเพราะว่า ถึงเวลาที่เราไปดูจะเข้าโรงเดือนหน้าเนี่ยแต่เวลาตอนที่เราไปดูรอบที่ทีมงานดูกันก่อนนะครับบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝั่งพระเจ้ากับฝั่งมารเนอะบอกว่าพอเขาไปทำอ่ะเขาไปตัดฝั่งพระเจ้าออกหมดเลยเหลือแต่ฝั่งมารไว้แล้วก็แบบโอ๊ยพระเจ้าลูกจะทำแบบเพื่อประกาศอ่ะทำไมแบบถูกตัดออกอย่างเงี้ย ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเอ๊ะพระเจ้าจะไงพระเจ้าบอกว่าไปอ่านในสัญญา หนังเนี่ยตัดออกก็จริงอะแต่ยูยังทำเวอร์ชันหนังสือได้ยูยังทำเวอร์ชันแอนิเมชันได้ให้ทำเวอร์ชันหนังสือกับแอนิเมชันโดยมีเรื่องพระเจ้ายังอยู่ครับเพื่อให้คนที่ไปดูหนังมาอ่านหนังสือแล้วก็มารู้จักพระเจ้าผ่านหนังสือกับแอนิเมชันพระเจ้าก็บอกอย่างนี้ครับแล้วก็วันนั้นก็เลยรู้สึกว่า เหมือน อธิษฐานว่าแบบอยากให้แบบ ทำงานเรื่องใหม่อ่ะที่แบบคนสร้างเป็นคริสเตียนด้วยกันจะได้คุยกับพระเจ้าได้เต็มที่ก็เลย มางานวันคริสต์มาสพอดีมีพี่ที่รู้จักกันชวนมาแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งด้วยที่มาอยู่ BR ก็เลยชวนมาบอกว่าเราก็เดินเดินหาของกินอยู่ตรงคริสต์มาสอ่ะเดินผ่านหน้าอาจารย์แชมป์โดยไม่รู้ด้วยอาจารย์แชมป์อยู่ตรงนั้นอยู่ๆอาจารย์แชมป์แบบเฮ้ย พี่จำเราได้แล้วก็อาจารย์จะจำผมได้ยังไงวะตั้ง6 ปีแล้วเงี้ยพี่จำเราได้พี่คุ้นหน้าเราจังเลยอะไรเงี้ย ก็บอกว่า พี่นำผมรับเชื่อเมื่อ6 ปีที่แล้วบอกว่าพี่แชมป์ก็ดึงเข้ามาแล้วก็ดึงมากอดครึ่งตัวอย่างเงี้ยกอดครึ่งตัวแล้วก็บอกว่ากลับมาพอจังหวะที่บอกว่ากลับมาอยู่ๆมันแบบในร่างกายเราอะไฟลุกแบบปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เฮ้ยไฟอะไรอะไรเงี้ยเหมือนแบบแล้วก็เลยแบบว่าขอหมายสำคัญได้ไหมถ้าพระเจ้าแบบเรียกให้มาที่นี่อ่ะปรากฏว่าวันนั้นพอกลับกับพี่เนาะพี่เขาบอกให้อธิษฐานขอหมายสำคัญอะไรเงี้ยเช้าวันรุ่งขึ้นน่ะเงินที่ก่อนหน้านี้มันมีช่วงที่เราแบบ ไม่รับงานเขียนเนาะแล้วมันก็มีเงินค้างจ่ายเราประมาณ 80,000 ที่ยังไม่ออกมาอะไรเงี้ยบอกว่าพอวันนั้นอาจารย์แชมป์ที่โอบครึ่งตัวเราอ่ะ เงินเข้ามาเลย 12,000
12,000นะคะพี่น้อง
ยังคิดอยู่ว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์แชมป์กอดน่าจะได้มากกว่านี้ <laughs> ครับผม แล้วพอมาอยู่ไบโลแมนได้เดือนนึงเนี่ยทุกเดือนที่เข้ามาโปรเจกต์ใหม่ๆก็ดิวเข้ามาแล้วเป็นโปรเจกต์ที่แบบเราสามารถอิสระได้ในการใส่เรื่องพระเจ้าแล้วก็เงินที่มันค้างอยู่ 80,000 นะครับอยู่ๆก็แบบ ค้าง 80,000 จนเราเหลือเงินกินข้าวอยู่80 บาทอะ แล้วเงินก็ค่อยๆแบบทยอยเข้ามาจาก 12,000 แรกแล้วก็แบบมาทีละหมื่นทีละหมื่นจนแบบ 80,000 ครบภายใน1เดือนเลยครับ
ว้าว
ครับผม
อาเมนพี่น้องค่ะถ้าใครเชื่อพระพรนี้ก็เป็นของคนนั้นฮาเลลูยา